โอ้ย เตรียมของจะไปใส่บาตร ใส่บาตรเมื่อมีโอกาส บรรยากาศยามเช้าบ้านเฮา นี่ละความสุขของคนอยู่บ้านนอก คนเมืองบ่ฮู้ว่ามันเป็นยังไง โอ้ ทางนี้คือชัดแท้ ทางนี้มันสะท้อนแสงที่ใดก็เป็นจั่งซี้ นี่แหละจ้า บรรยากาศบ้านนอกตอนเช้าๆ ก่อนไปใส่บาตร เก็บบรรยากาศสวยๆ มาให้ดูนะคะ พร้อมจักรยานอีห้างคู่ใจ พร้อมกับกะต่าใส่บาตร ไป มาเด้อ ไปใส่บาตรด้วยกัน หนาว บรรยากาศบ้านนอกเฮา อากาศมันเย็น หนาว หนาวแล้วพุ้น โอ้ย แนมเห็นบ่น้อ วาวอยู่ไกลๆ สิมีวาว มีหยัง โอ้ ภาพมัวๆ ค่ะ ภาพมัว มันถืกหมอก เดี๋ยวไปใส่บาตรก่อน เดี๋ยวสิบ่ทันพระ